สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับรีวิวหนังสือพิมพ์มติชนนะครับวันอังคารที่ 18 กรกฎาคม 2566 ครับขอบคุณมติชนมากครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ มติ 8 พรรคส่งโหวตนายกรอบ 2 พิธาสู้ศึกครั้งสุดท้าย ถ้าวืดอีกส่งไม้ต่อเพื่อไทยก้าวไกลขอลุยเดี่ยวแก้มาตรา 272 ครับดิวชาติพัฒนา ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์ร่วมขั้วรัฐบาลนะครับศาลรัฐธรรมนูญ ชี้คดีหุ้นวันที่ 19 นี้นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เลยครับพร้อมวัน เดียวกับโหวตนายกเลยศาลรัฐธรรมนูญ8 มติ 8 พรรคร่วมเสนอชื่อพิธาชิงนายกรอบ 2 นะครับ ดูภาพเลยดีกว่า มติ 8 พรรคนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลจับมือกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยภายหลังจากร่วม แถลง มติการหารือ 8 พรรคโดยยืนยันเสนอชื่อนายพิธา เป็นนายกรัฐมนตรีต่อรัฐสภาเป็นครั้งที่ 2 ในวันที่ 19 กรกฎาคม ที่อาคารไทยสมิต เมื่อวานนี้นะครับสวไม่ทนฟ้องดะลุยเอาคืนบูลลี่2ทนายเกรียนคีย์บอร์ดโวยทัวร์ลง โหวตนายก 40 องค์กรที่ทบทวนมติ 4 องค์กรเรียกร้องรัฐสภา 3 ข้อเคารพ ฉันทามติมหาชนให้พิธา นายกปลุกประชาชนแสดงออกอย่างสันติเคลื่อนไหวกดดันบอยคอต เจาะลึกในฉบับนะครับจับสัญญาณสมการใหม่เพื่อไทยวืด พิธาวืดเพื่อไทย นำนะครับ จิ้งจกทัก2ฟาร์ม งูเห่า2ฟาร์มพลิกขั้วนะครับก้าวไกล game over หน้า 6 สบคปิ๊งไอเดียเปิดประกันภัยอัพสวยป้องผู้ใช้บริการหมอดันเป็นหับความงาม ลุยฟ้อง กลุ่มสวนำโดยนายเสรีสนพานนท์นายสมชายแสวงการนายกิติศักดิ์รัตนวรหะร่วมแถลงดำเนินคดีกับผู้โพสต์โจมตีสวที่ ลงมติไม่เห็นชอบเรื่องออกเสียงในการประชุมสมาชิกรัฐสภาเพื่อ เรื่องนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่ครับ คุณเศรษฐา ทวีสินสงวนท่าทีครับนายเศรษฐา ทวีสิน ประธาน ที่ปรึกษา หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ยังสงวนท่าทีรอ ให้ฟังมติกรรมการบริหารพรรคหลังมีกระแสข่าว เพื่อพรรคจะโหวตชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีหากพิธา ลิ้มเจริญรัตน์และหัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกไม่ผ่านรอบ 2นะครับช่วยชีวิต ช่วยชีวิตฐานเรือนำเรือไปรับผู้โดยสาร 27 คน และเจ้าหน้าที่ประจำเรือ 4 คนของบริษัทตราดเฟอร์รี่ประสบอุบัติเหตุใบพัดติดอวนต้องติดอยู่กลางทะเลเป็นเวลานานท่ามกลางคลื่นแรง กระทั่งมีประมงมาพบแจ้งหลักฐาน แจ้งฐานทัพนำส่งกำลังบำรุงฐานเรือตราดเข้าช่วยที่แหลมงอบจังหวัดตราดครับ ดันหวยใหม่ดิ้นหาเงินครับครม.ชง คลังชงครม.เคาะวันนี้เร่งวีซ่าจีนแก้เที่ยววูบนะครับธุรกิจรุก ตั้งรัฐบาลจบสิงหาสปีด ส่งออก งบกระตุ้นเศรษฐกิจครับงัด AI ปรับไฟแดงแก้ ติดปีหน้าผุด30ชุมนุมสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็สู่จับตาสู่จัดตั้งรัฐบาลจาก ดั้งเดิมสู่ข้ามขั้วนะครับ สูตรดั้งเดิมก็พรรคก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลร่วมกับ7พรรคนะครับเสนอชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกสสเกินครึ่งอันดับ1นะครับสูตรสำรองนะครับพรรคเพื่อไทยรับไม้ต่อจับมือ7พรรค รวมก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลเสนอแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเสียงสสเกินกึ่งหนึ่งเป็นพรรคอันดับ2นะครับ สูตรข้ามขั้วนะเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาล ร่วมกับพรรคปัจจุบัน พรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเสนอชื่อแคนดิเดตนายกเป็น เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วก็สูตร2ครับข้ามขั้วพลังประชารัฐจะตั้งรัฐบาลดึงงูเห่า สนับสนุนเสียงสสเกิน250เสนอชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกสสเกินกึ่งหนึ่ง พรรคอันดับ4เป็นนายกพรรคอันดับ1เป็นฝ่ายค้านโอ้โห งั้นเราเปลี่ยนไปดูข่าวสดกันดีกว่านะครับตอนแรกผมตั้งใจจะรีวิวมติชนทั้งฉบับแต่ผมคิดว่าเอาเป็น หลายๆฉบับมารวมกันแล้วกันนะครับขอบคุณมติชนครับเราไปติดตาม ข่าวสดกันต่อครับ รีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดครับขอบคุณข่าวสดครับข่าวสดอังคาร 18 กรกฎาคมนะครับขั้วเก่า ฉกเพิ่ม60 สส เพื่อไทยหวั่นแพ้เกมตั้งนายกนะครับ8พรรคเข็นพิธาสู้ยก2 19 กรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญก็นัดถกนะครับปมปฏิบัติหน้าที่วันเดียวกับโหวตสว ฟ้องถูกขู่เพิ่ม8พรรค สรุป ยืนยันเสนอชื่อพิธาชิงนายกรอบ2แย้มแต้มหนุนนะครับ ชิงรอบ2แกนนำ8พรรคร่วมยืนยันเสนอชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลใน การโหวตนายกครั้งที่2วันที่19คือพรุ่งนี้นะครับหากคะแนนไม่ถึง344หรือ35จะเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลที่อาคารไทยซัมมิตเมื่อวานนี้ครับ ขัง2เดือนเชอรี่สามโคกชวนเล่นพนันโพสต์ลิงก์เว็บ ออนไลน์แก๊งอินฟลูโดนยกทีม ครูบาบุญชุ่มนะครับท่านอาพาธนะครับ พระครูบาบุญชุ่มญาณ สังวโรพระเถระชื่อดังพักรักษาที่ มากรุงเทพหลังลูกศิษย์พา ข้ามฝั่งจากเมียนมาจากอาพาธอาหารเป็นพิษ โดยแพทย์ได้ถอนฟันที่27ให้พักดูอาการนะครับ เปิดเซฟธรรมนัสอู้ฟู่พันล้านชาดาปืน23กระบอกสะสมพระเครื่องวัวควาย346ตัวเดชอิดเมียรวยกว่า600ล้าน ตีนุช471ล้าน ที่ดินทั่วภาคกลางพิจารณ์ ก้าวไกล261ล้านนะครับสิริกัญญา5ล้าน เปิดทรัพย์สินสสรัฐมนตรีหลังพ้นตำแหน่งนะครับปปช.เผยธรรมนัส แจ้งลูกเมีย2ลูก7เร่งตั้งรัฐบาลนายเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยสัมภาษณ์ระหว่างเดินทางจากพรรคว่าสถานการณ์ขณะนี้จำเป็นต้องตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดเพื่อแก้ปัญหาของประเทศนะครับ อันนี้อะไรยัดถังซักผ้าตำรวจสน.ท่าข้ามคุมตัวพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยงได้ทำร้ายลูกสาววัย2 ขวบจนช้ำไปทั้งตัวนำไป ขังในเครื่องซักผ้าโอ้ แจ้งตำรวจมาช่วยเหลือ อ้างปืนลั่นตำรวจสภ.บางเสาธงตรวจที่เกิดเหตุนางสาวมลฤดี ผู้นำซ้ำถูกยิงเสียชีวิตคาในบ้าน อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการโดยนายจำลองปรีเป็นลูกและสามีอ้างทะเลาะแล้วแย่งปืนลั่นใส่ ครับนี่คือข่าวสดครับผม จากข่าวสดก็คือ เรามา Bangkok Post นะครับ Bangkok Post พิธา secure Coalition support ก็คือยังสนับสนุนพิธาเป็นนายกต่อนะครับ8พรรคร่วม One Step at a time Move Forward Party Leader นี่พรรคก้าวไกลเขาใช้ชื่อ Move Forward Party Leader พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ Left Shake Hand with เพื่อไทย Leader ชลน่านศรีแก้ว after Opposition Coalition agree to nominate Mr. Pita as Prime Minister candidate ahead of second vote in Parliament tomorrow นะครับก็8พรรคสนับสนุนนะครับแฟนรายการแล้วก็ อันนี้เลยครับ Court to decide on EC petition ก็คือศาลรัฐธรรมนูญก็จะชี้ พิจารณาคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับนี่ครับ แล้วก็คุณเศรษฐา ready to be PM Prime Minister looks to review economy นะครับก็จะ คุณเศรษฐาก็พร้อมเป็นนายกเพื่อ จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับเศรษฐา worry about economy นะครับ ห่วงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Bangkok Post นะครับ ครับกรุงเทพธุรกิจนะครับอังคาร 18 กรกฎาคม 2566 ครับ บางจากควบรวมเอสโซฉลุยเลยนะครับโอ้โหได้รับการอนุมัติ ให้ควบรวมกับเอสโซนะครับวงเงิน 55,000 ล้านนะครับ จำนวนปั๊มเพิ่มขึ้นหลังจากรวมกับเอสโซ 2,145 แห่งนะครับ ปั๊มน้ำมันทั่วประเทศรวม 27,993 แห่ง 8 มติพรรคดันพิธารอบ2เอกชนเคว้งรัฐบาลยืดเยื้อนะครับททท.แก้เกมรายได้ต่างประเทศบูธไทยเที่ยวไทยเป้าหมาย3ล้านล้านนะครับ และวันที่26นี้26กรกฎาคม74 ปีทักษิณ return อัศวินขวาใหม่ ขวัญใจ elite นะครับ อัศวินขวาใหม่ขวัญใจ elite แล้วก็ ใครจะไปเที่ยวไต้หวันเนาะ20 ถึง 22 ตุลานี้ครับ ไบเทคบางนา ใครอยากไปเที่ยวไต้หวันนะครับ กรุงเทพธุรกิจหน้าการเมืองสักนิดนะครับภูมิธรรมรับฝั่ง188เสียงเดินเกม ดูดพิธายกบทเรียนเลือกตั้ง66ปูดซื้องูเห่า ดันสูตรพลิกขั้วนะครับ นี่ฮะหน้าในอยู่ตรงนี้เลย77 74 ปี74 ปีทักษิณ return อัศวินขวาใหม่ขวัญใจ elite นะครับ ตอน19 กันยา49ทักษิณชินวัตรอายุ57 ปีผ่านมาปีนี้เขาจะมีอายุครบ74 ปี ถ้ากลับไปแล้วทุกอย่างกลับไปอยู่ครอบครัวมันก็จบทักษิณให้สัมภาษณ์หนังสือทักษิณชินวัตร Theory and Thought ผมเป็นคนประเภท Let bygone be bygone เราอยู่กับปัจจุบันและอนาคตสิ่งที่ผ่านไปแล้วคืนมาไม่ได้เราไม่สามารถ reverse the clock นะครับนี่ฮะ ย้อนเวลาไม่ได้อ่ะอาจารย์ปิยบุตรทำไม เมื่อสู้สุดทางจะเห็นว่าใครไม่ให้ เป็นรัฐบาลนะครับ ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการ ก้าวไกลผู้นำจิตวิญญาณต้องมาส่งสัญญาณให้กลับไปตั้งลำใหม่พร้อมเป็นฝ่ายค้าน อาจารย์ปิยบุตรให้สัมภาษณ์ในการคมชัดลึกเนชั่นทีวีนะครับ พร้อมเป็นฝ่ายค้าน จุดยืนก้าวไกลละสัม8พรรคสมรภูมิสะเทือนเอกภาพ เรามาดูสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับ อังคาร 18 กรกฎาคม 66 ครับปปช.เปิดกลุ่ธรรมนัสชาดารวยอู้ฟู่นะครับธรรมนัสรวยพันล้านนะบ้าน17หลัง รถ20คันชาดารวย147ล้านถือครองพระเครื่อง18องค์ ปืน23กระบอก เสรีต่อสายเชิญชาติไทยพัฒนาร่วมรัฐบาลเศรษฐาแบะท่านั่งนายกสว ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดคุกคาม เมินโหวตพิธาตำรวจจัดกำลังอารักขาดูแลนะครับ แล้วก็นี้จัดหนักจัดหนักกลุ่มสวนำโดยนายเสรีสุวรรณพันธ์นายสมชายแสวงการนายกิติสารรัตนวราหะแถลงข่าวยื่นฟ้องทั้งอาญาและแพ่งกับบุคคลที่โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทกระทบต่อธุรกิจครอบครัวและเครือญาติ หลังจากที่วุฒิสภาส่วนใหญ่ไม่โหวตเห็นชอบงดออกเสียงนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อในฐานะแคนดิเดต พรรคนายกของพรรคก้าวไกลเป็นนายกนะครับพิษน้ำท่วมดินถล่ม ในเกาหลีแรงงานไทยดับหนึ่งโอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เพื่อไทยขยับเกมบุกรวบยิง4ศพหนีขึ้นเขาที่สุราษฎร์นะครับวันนี้น้ำท่วมเกาหลี ประธานาธิบดียุน ซอกยอนผู้นำเกาหลีใต้ตรวจความ เสียหายเมืองแยซองหนึ่งในพื้นที่ประสบเหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มหลังฝนตกหนักทางภาคกลาง ตอนกลางของประเทศ ซึ่งภัยพิบัติธรรมชาติทำให้มีผู้เสีย ชีวิต 40 รายสูญหาย 9 รายนะครับ เรามาดูไทยโพสต์ครับออกจะเข้มข้นหน่อยนะครับ อังคาร 18 กรกฎาคม 66 ครับไม่เข็ดดันพิธาอีกรอบนะครับ อึ้งขอเสียงพรรคร่วมเดิมเพื่อไทยจ้องเสนอเศรษฐาชิงนะครับ8 พรรค มติ8 พรรคไม่เข็ด ดึงดันเสนอชื่อพิธาโหวตนายกรอบ2มั่นใจไม่ผิด ข้อบังคับการประชุมแน่ส่วนเรื่องแก้ไขมาตรา272พิไทยประกาศพรรคเดียวแดดดี้ทิม รับหากเสียงไม่ถึง3 4 5ก็ยกธงขาวให้เพื่อไทย ชิงผู้นำเพื่อไทยเตรียมแผน ปมชื่อซ้ำ ยก ชงเลื่อนยกมือแต่หากทำไม่ได้ ส่งพ่อค้าขายบ้านชิงธรรมนัสฟันธง19 กรกฎาคมไร้โหวตแน่วราวุธรับลูกทาบทามถูกทาบทามย้ำชาติไทยพัฒนาไม่ร่วมพรรคแต่112นะครับสวลุย ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดนะครับมองกลยุทธ์ม็อบด้อมส้มลุกได้ถอยเป็นหนุนเกมสภานายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดต นายกพรรคก้าวไกลครับ พร้อม8พรรค พร้อม8พรรคก็ พรรคการเมืองร่วมตั้งรัฐบาลขณะเดินออกจากตึกไทยซัมมิตหลัง ได้ทิศทางลงมติ เลือกแคนดิเดตนายกรอบ2ครับรุ้นศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ทีมพิธาวันที่19นี้ครับวันเดียวกันโอ้โห มาเร็วมากเลยศาลรัฐธรรมนูญ ขีดชื่อ 2.8 พันบริษัทออกจากทะเบียนเหตุไม่ชำระบัญชีนะครับ เปิด เซฟอดีตสสรถใหญ่ธรรมนัสเดชอิดรวยอู้ฟู่นะครับ ธรรมนัสรวยพันล้านพิจารณ์อู้ฟู่261ล้านเจี๊ยบ71ล้านปฏิพัฒน์11ล้าน รวมจ่ายหนี้กยศหมดแล้วด้านชาดา147ล้านนะครับ นี่คือในฝั่งของไทยโพสต์ครับ จากไทยโพสต์มาผู้จัดการนะครับผู้จัดการเครื่องดื่ม ลุ้นศาลฟันพิธา8มติ8พรรคดันโหวตนายกรอบ2เปิดทรัพย์สินธรรมนัสเมียอู้ฟู่นะครับเครื่องดื่มจักรวาลอลังการเปิดตัว Miss Universe Beverage โดยคุณแอนจักรพงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่ JKN นะครับ นี่8พรรคส่งเสรีพิสุทธิ์ ถ้าประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาโชว์ผลงาน ตำรวจแถลงจับแรงงานเถื่อนนะครับ อันนี้ลุยอีกลุงแซมรีโอเนลแมสซี่กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ชุดแชมป์โลก 2022 วัย 36 เปิดตัวร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ทีมดังเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาแบบ ไม่มีค่าตัว หลังจากหมดสัญญา 2 ปีกับปารีสแซงต์แชร์แมงแม้บาร์เซโลนาต้นสังกัดที่โตมาจะพยายามดึงตัวกลับไปสวลุยเกรียนคีย์บอร์ดอันนี้ดูแล้วนะครับ อันนี้เกาหลีใต้กู้ 13 ร่างใต้อุโมงค์น้ำท่วมรถจม15 คันนะครับ ครึ่งปีหลังจ้างงานซึมตามเศรษฐกิจลดส่งออกผลิตโตติดลบนะครับ เปิดสอบบัญชีสตาร์คยืดเยื้อตั้งทีมคุมเฉพาะกิจปั่นหุ้น เปิดทรัพย์สินธรรมนัสเมียอูฟูนะครับ จริงๆหน้าการ์ตูนนี้หน้าในนี่สนุกมากนะ อันนี้ดูสนิทพิธาถึงทางตันแปลกพรรคสวงแตกปิดสวิตช์สวปิด ออกซิเจนพิธา อันนี้ ปิดสวิตช์สวฝันอันนี้ปิดออกซิเจนพิธาของจริง ข่าวของอันนี้เขาสนุกนะผู้จัดการอ่ะโอเคครับแฟนรายการ ขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคริสเตและขอบคุณ สื่อหนังสือพิมพ์ทุกฉบับที่ผมได้อ่านนำเสนอให้กับแฟนรายการช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับสวัสดีครับ